안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของอันดับนะครับ อันดับ idol หญิงจากวงการ k-pop ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ว่ามาสร้างความโดดเด่นเป็นอีกหนึ่งดาวประดับวงการ k-pop นะครับ นั่นก็คือ ห้า อันดับ idol หญิงจากญี่ปุ่นที่มีความโดดเด่นมากๆเลยในวงการ k-pop ในตอนนี้นะครับในปัจจุบันนี้เลย ซึ่งในวงการ k-pop เนี่ยก็จะมีเกิร์ลกรุ๊ปอยู่หลายวงเลยทีเดียวนะครับที่มี member ชาวต่างชาติไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะ member ชาวเกาหลีเท่านั้นก็มีจากจีนด้วย มีจากญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีบางวงที่มาจากไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า อันดับสาวญี่ปุ่น idol k-pop เนี่ยมีใครกันบ้างที่ได้รับความนิยมแล้วก็โดดเด่นที่สุดกันนะครับ มาเริ่มกันเลยที่อันดับแรกในอันดับที่ ห้า นะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยก็เป็นวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์มาได้ไม่นานเลย le sserafim นั่นเองนะครับกับ kazuha สาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนใน le sserafim ที่เปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยก็รับความปังปั๊บเลย สาวฉีกขาของเราสาวยิมนาสติกสาวบัลเล่ของเรานะครับที่มีท่าประจำตัวเป็นไวรัลมากๆเลยกับท่าเตะขาสูงนะครับของ kazuha ในเพลงล่าสุดเลยกับ Anti-Fragile ได้รับความนิยมหรือว่าได้รับความพูดถึงและความโดดเด่นนะครับเป็นอันดับที่ ห้า กันมาเลย ตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวนะครับรุ่นพี่ในเจเนอเรชันที่ สาม จาก twice นั่นก็คือ mina นั่นเอง mina ของเราอยู่ในอันดับที่ สี่ นะครับสาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนใน twice ที่ได้รับความสนใจแล้วก็โดดเด่นมากๆ กับรอยยิ้มหวานนะครับความตะมุตะมินุ่มนิ่มของ twice mina ก็เลยได้รับความสนใจมากๆ โดดเด่นสุดๆ มาเป็นอันดับที่ สี่ กันเลยทีเดียว ตามมาด้วยอันดับต่อไปอยู่ในวงเดียวกันนะครับนั่นก็คือ sana จาก twice sana จาก twice ได้อันดับที่ สาม ไปครองนะครับกับความโดดเด่น sexy cutie จาก sana twice ที่ซื้อใจแฟนๆ ได้ตั้งแต่เดบิวต์เลย และก็ตำนานสุดฮิตอย่างช้ายช้าฉะนะครับจนมาถึงในตอนนี้เมื่อพูดถึง sexy cutie cutie sexy ก็มักจะมีชื่อของ sana twice เนี่ยติดมาเสมอเลยโดดเด่นจริงๆเลยนะครับสาวญี่ปุ่นใน twice คนนี้มากันต่อเลยในอันดับต่อไปในอันดับที่ สอง ก็ยังอยู่ใน twice เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ momo นั่นเอง Dancing of twice คนนี้นะครับอยู่ในอันดับที่ สอง กันไปเลยกับความเผ็ดความแซ่บของ momo พูดถึงสาวเต้นเท้าไฟนะครับในเจเนอเรชันที่สามเนี่ยก็น่าจะมีชื่อของ momo ติดมาในอันดับต้นๆกันเลยทีเดียว นักเต้นหญิงคนนี้ของเราเนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับถูกใจชาวญี่ปุ่น ถูกใจชาวเกาหลี แล้วก็ถูกใจชาวอินเตอร์ด้วยสำหรับ momo จาก twice นะครับ twice มีสาวญี่ปุ่น สาม คนก็ติดอันดับมาเลย สาม คนนะครับในอันดับที่ สอง สาม แล้วก็ สี่ นั่นเอง เรามาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยสาวญี่ปุ่นที่สร้างตำนานไว้มากมาย แล้วก็เป็นความ visual สุดตราตรึงหัวใจนะครับนั่นก็คือ le sserafim sakura นั่นเองนะครับอดีต member ของไอจือวอน มิยาวากิ sakura นั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก็ได้เดบิวต์อีกครั้งใน le sserafim เป็นสาวสวยมากๆเลย เป็นสาวญี่ปุ่นที่มาเดินตามความฝันในวงการ k-pop จนในตอนนี้เนี่ยก็คือได้ดิบได้ดีและมาก ๆแล้วนะครับ sakura เนี่ยตอนอยู่ญี่ปุ่นก็ดังสุดๆไปแล้ว พอมาเข้าอยู่ในการแข่งขันรายการ Survival นะครับใน Produce สี่สิบแปด เนี่ยก็ดังมากๆอีก จนได้ติด Line Up Debut นะครับใน ไอ จี วัน หลังจากที่หมดสัญญากับ ไอ จี วัน ไปก็ได้เดบิวต์ใน le sserafim แล้วก็ดังอีกมากๆเลย ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ชาวญี่ปุ่นเขาจะโหวตให้กับ sakura le sserafim เป็น idol หญิง k-pop ที่มาจากญี่ปุ่นและโดดเด่นมากๆในปัจจุบันนี้นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับนะครับ idol หญิง k-pop ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ในวงการ k-pop ซึ่งโดดเด่นแล้วก็เป็นดาวประดับวงการ k-pop ที่ทำให้หลายๆคนนั้นชื่นชอบแล้วก็ติดตามนั่นเองนะครับ การจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยก็มาจากเว็บไซต์ของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ Ranking Guru เป็นการสำรวจจากชาวญี่ปุ่นเองเลยนะครับที่โหวตมาในครั้งนี้และ ห้า อันดับนี้ใครเป็นแฟนคลับของใครชื่นชอบใครกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง